จากนั้นและนี่คือมะเขือเทศราชินีนะครับคุณผู้ชมวันนี้จะมาเอามันเนี่ยไปอบแห้งเอาน้ำออกนะครับเพื่อทานเป็นของว่างนะครับทานเป็น snack นะครับเพราะว่าเราจะได้ลดน้ำหนักตามสิ่งที่เราหวังเอาไว้นะครับมาดูกันว่าถ้าอบไปแล้วเนี่ยตัวมะเขือเทศมันจะใช้เวลาอบเท่าไหร่นะครับตอนนี้ที่ผมตั้งไว้นะครับก็น่าจะเป็น ประมาณ 55 องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็ใช้เวลาอบเนี่ย 12 ชั่วโมงก่อนนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ผ่าครึ่งนะครับจะอบทั้งแบบนี้เลยฉะนั้นคิดว่ามันน่าจะใช้เวลามากกว่า 10 ชั่วโมงนะครับคุณผู้ชมก็ใจเย็นๆแล้วก็อบไปเรื่อยๆนะฮะแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า มะเขือเทศราชินี พออบเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นรูปร่างหน้าตายังไงอ้อบอกไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชมว่าผมไม่ได้ใส่น้ำตาลนะฮะเพราะว่าต้องการที่จะลดน้ำหนักจริงๆแล้วก็เพื่อสุขภาพด้วยนะครับมาเดี๋ยวมาดูกัน
I can't think nothing better than spending my day with you.
และแล้วก็มาถึงช่วงเวลาของการชิมแล้วนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวชิมก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะบอกปัญหาหรืออะไรนะครับมาชิมกันเลย สำหรับตัว อะไรนะมะเขือราชินีอบแห้งนะครับไม่ใช่อบกรอบนะคือการอบแห้งนะครับคุณผู้ชมอบยังไงมันก็แห้งนะครับ สรุปว่าไอ้มะเขือเทศอบแห้งเนี่ยมันเหมาะกับใครก็คือมันเหมาะกับสายที่อะไรนะลดน้ำหนักสายที่กินแบบว่าสามารถกินมะเขือเทศดิบๆได้แบบนี้ได้นะครับ ก็สามารถทานได้นะฮะแต่ถ้าถามว่ามันเป็นรสชาติสำหรับทุกคนไหมผมเชื่อว่ามันไม่ใช่รสชาติสำหรับทุกคนหรอกนะครับ จุฑาทวยอาจจะชอบนะครับหรือผู้หญิงหลายๆคนนะอาจจะชอบแน่นอนผู้ชายผมก็เห็นเริ่มมีการกินกันเยอะมากขึ้นมีการทานเยอะมากขึ้นนะครับแต่สำหรับผมอาจจะต้องการรสชาติที่แบบ มันมีอะไรนะเขาเรียกวาไรตี้อ่ะมันมีเปรี้ยวหวานมันมีแบบหลายๆรสชาตินะครับฉะนั้นถ้าถามว่ามะเขือเทศอบแห้งเหมาะกับผมไหมผมก็อาจจะบอกว่าอาจจะไม่เหมาะนะครับอาจจะเป็นกล้วยอาจจะเป็นสับปะรดอาจจะเป็นแอปเปิลแทนที่เหมาะกับผมมากกว่านะครับสาวๆว่าอาจจะชอบแน่นอนทีนี้มาถึงปัญหาเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าอุณหภูมิที่ใช้อบตัวมะเขือเทศตัวนี้ใช้ที่อุณหภูมิเท่าไหร่ตัวนี้ใช้อุณหภูมิอยู่ที่ผมใช้ที่55องศาเซลเซียสนะครับเป็นเวลา 3-4 วันนะฮะได้แค่นี้เองถามว่ามันแห้งไหมมันยังไม่แห้งมากนะฮะคุณผู้ชมเนี่ยมันยัง มันยังไม่แห้งมากคือจับดูคุณผู้ชมจะรู้เลยนะครับฉะนั้นถ้าผมแนะนำเนี่ยให้มันแห้งที่สุดเนี่ยอาจจะต้องมีแบบว่า 5-6 วันประมาณนั้นนะครับถ้าใช้อุณหภูมิแรงขึ้นมันอาจจะไหม้ได้นะครับฉะนั้นอยู่ที่ 50-55 ไม่เกิน 60 องศานะครับ ผมว่าน่าจะกำลังดีนะฮะถ้าถามว่าคุณผู้ชมทำมะเขือเทศอบแห้งทานเอาไว้กินเองเนี่ยคุ้มไหมถ้าคุณผู้ชมรอได้นะครับคุ้มแต่ถ้ารอไม่ได้ผมแนะนำให้ไปซื้อทานดีกว่าด้วยหลายๆอย่างเขาอาจจะถูกกว่าทำในปริมาณเยอะนะครับ มีการควบคุมนู่นนี่นั่นที่ดีกว่าไปซื้อทานน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมทำเองปัญหาคืออะไรครับค่าไฟนะครับเพราะว่าค่าไฟของเราแพงนะครับก็มาจากทางรัฐบาลนะครับอันนี้คือปัญหาของการอบมะเขือเทศนะฮะเพราะอย่างที่บอกว่าเขามาเป็นลูกอะแล้วผมอบทั้งลูกนะฮะเพราะมะเขือเทศราชินีคือลูกมันเล็กอยู่แล้วอะจะให้ไปผ่าครึ่งอะมันก็ไม่น่าใช่นะครับก็เลยต้องอบเป็นรูปมันเลยช้านิดหนึ่งสำหรับวันนี้มีอะไรอีกก็คงไม่น่ามีอะไรแล้วแหละขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ